ขยี้อนิเมะขอเสนอฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียนตอนที่11ต่อจากอนิเมะ โจหลีกำลังขับขี่พยัคฆ์ดำพร้อมกับกิ่งไม้ในมือ นางตีศีรษะพยัคฆ์ดำนั้น พร้อมกับรอบมองหวังหลินไปด้วย เจ้าพยัคฆ์ไม่กล้าโกรธมันมักจะก้มหัวตลอดเวลาที่เดินอยู่รอบภูเขา เจ้าขาวน้อยเชิดหน้าขึ้น มันก็ร้องคำรามและยกศีรษะขึ้นอย่างเชื่อฟัง มันก็ก้มศีรษะลงต่อเชิดหน้าขึ้นมา นางทำเช่นนี้มากกว่า10 ครั้งเจ้าพยัคฆ์ก็เคยชินไปแล้วมันเพียงแค่หวังว่าบรรพชนน้อยบนหลังของมันจะมีความสุขและวันหนึ่งจะปลดปล่อยมันเหมือนเจ้าหมีดำที่ถูกปลดปล่อยเมื่อหลายวันก่อน มันไม่กล้าขัดขืนไม่ต้องกล่าวถึงบุรุษคนนั้นแม้แต่ตาเฒ่าเองก็ไม่สามารถทำให้เขาลำบากใจได้ มันไม่ใช่พยัคฆ์ธรรมดาแต่เป็นถึงพยัคฆ์มารที่บ่มเพาะมาหลายปี บุรุษหนุ่มผู้นั้นไม่มีกลิ่นอายให้ความรู้สึกราวกับมนุษย์ทว่าสิ่งที่มันหวาดกลัวบุรุษผู้นี้ก็คือ ตอนที่เห็นเหล่าเซียนแข็งแกร่งกว่าผู้เฒ่าทำความเคารพต่อบุรุษหนุ่มผู้นี้เมื่อไม่กี่วันก่อนด้วยสติปัญญาของมันจึงรู้ว่าไม่ควรทำให้คนผู้นี้โกรธเกรี้ยว จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมมันทำทุกอย่างที่บรรพชนน้อยร้องขอความจริงมันรู้สึกโชคดีมากเนื่องจากมันเห็นเจ้าหมีกรีดร้องโหยหวน ตอนที่ถูกบรรพชนน้อยกลั่นแกล้ง มันไม่เคยเห็นหมีดำตัวไหนสามารถเดินด้วยฝ่าเท้าหรือใช้ตะเกียบกินข้าวมาก่อน หรือจะมีหมีดำตัวไหนที่ถอนเล็บมือและนวดได้ ทุกครั้งที่มันคิดเรื่องนี้มันก็สั่นเทาด้วยความหวาดกลัว ต่อบรรพชนน้อยบนหลังของมัน มันเป็นพยัคฆ์มารมีสถานะสูงส่งการทำเรื่องเหล่านี้แทบเป็นไปไม่ได้ แต่สำหรับการยกศีรษะขึ้นลงมันก็พอจะรับได้บ้าง วังหลินนั่งใต้เจดีย์มองไปยังเจ้าพยัคฆ์ที่ถูกกลั่นแกล้งพยัคฆ์ตัวนี้บ่มเพาะมา300 ปี แต่มีระดับฝึกเท่ากับเซียนขั้นพื้นฐานลมปราณเท่านั้นเมื่อถูกโจหลีพบเห็นนางสั่งให้เทียนหยาให้จับมันและตั้งชื่อว่าเจ้าขาวน้อย สหายเซียนเซิ่งหนิวสัญญา10 ปีสิ้นสุดแล้วข้ามาที่นี่ภายใต้คำสั่งจากภูเขาซูซาคุเพื่อส่งสารท้าประลองให้กับเจ้า เสียงของเฟิ่งอยู่ชานดังขึ้นจากนอกหุบเขา วังหลินก็มองไปยังโจหลีหลังจากนั้นเขาก็ค่อยๆยืนขึ้นเทียนหยานก็ตื่นจากการบ่มเพาะเขายืนขึ้นมาถึงเบื้องหน้าวังหลิน วังหลินพูดว่า ข้าจำเป็นต้องไปซูซาคุ ข้าไม่รู้ว่าจะนานแค่ไหน แต่อย่างมากก็8 ปีช่วงเวลานี้ดูแลโจหลีน้อยให้ข้าด้วย โจหลีไม่ได้มองวังหลิน แต่นางเนี่ยค่อยๆขยับ นางจับไปยังศีรษะเจ้าขาวน้อย รุงใจร้ายรุงใจร้ายทุกครั้งที่นางเอ่ยนางจะคว้าดึงขนของเจ้าขาวน้อยออกมา แม้เด็ก10 ขวบจะไม่มีแรงมากเจ้าขาวน้อยยังรู้สึกเจ็บปวดอยู่ดี นอกจากนั้นคนพวกนี้อยู่ใกล้กับผิวหนังมันมากไม่สามารถโกรธได้ทำได้เพียงแค่อดทนเทียนหยาก็พยักหน้าเขาลังเลก่อนบอกว่าผู้มีพระคุณของข้าแคว้นซูซาคุเป็นแคว้นหมายเลขหนึ่งบนดาวเคราะห์และเต็มไปด้วยผู้แข็งแกร่งนับไม่ถ้วนขอให้ท่านระมัดระวังตัวให้ดี ตอนที่เขาเริ่มติดตามวังหลินหลังจากยอมแพ้ทุกอย่างครั้งเขาได้เปลี่ยนจากคำเรียกวังหลินจากเจ้านายกลายเป็นเรียกผู้มีพระคุณ วังหลินได้ช่วยเขาเพื่อเข้าสู่เส้นทางขั้นตัดวิญญาณสำหรับเขาแล้วมันเป็นสิ่งที่มีมูลค่าอย่างมากในชีวิตนี้วังหลินเลยบอกว่าข้าจะทิ้งเจดีย์ไว้ที่นี่และเปิดเขตแดนไม่มีใครยกเว้นเจ้าและโจหลีจะเข้าใกล้ภายในรัศมี50 ลี้ได้ เจ้าต้องดูแลหลีเอ๋อน้อยให้ดี เทียนหยาก็พยักหน้าผู้มีพระคุณสบายใจได้ข้าจะทำให้หลีเอ๋อปลอดภัยแน่นอนหวังหลินเองคิดและตบกระเป๋าลำแสงสีขาวก็ผุดออกมากลายเป็นคางคกสายฟ้า หลังจากโจรีเห็นคางคกนั้นดวงตานางสว่างวับเจ้าพยัคฆ์อ่อนละทวยและแทบทรุดลงมาสัมผัสถึงกลิ่นอายมารอันแข็งแกร่งที่ออกมาจากคางคกตัวนี้ กลิ่นอายนี้ทำให้ขนของมันตั้งชันทำให้มันเนี่ยนอนหมอบต่อผู้คนในภูเขาแห่งนี้มากขึ้น แม้มันต้องการเดินด้วยสองขาหน้ากินด้วยตะเกียบหรือนวดให้บรรพชนน้อยมันก็ไม่กล้าร้องบ่น วังหลินพูดว่าหลีเอ๋อน้อยมานี่สิ โจหลีเองก็บุ้ยปากแต่หลังจากคิดชั่วครู่นางตบหัวเจ้าพยัคฆ์และพูดว่าลุงใจร้ายออกไปเล่นข้างนอกคนเดียวไม่พาหลีเอ๋อไปด้วย วังหลินก็ยิ้มโจหลีซุกซนมากที่สุดขณะนางเติบโตซึ่งตรงกันข้ามกับหลีมู่หวาน หากไม่ใช่ว่าเขาสัมผัสหลีมู่หวานที่อยู่ข้างในตัวนางได้เขาคงสงสัยว่ามาถูกคนหรือไม่ในหลายปีผ่านมาอสูรแข็งแกร่งทั้งหมดที่อยู่ใกล้เคียงภูเขาต่างถูกนางกลั่นแกล้งทว่านางเพียงแค่แกล้งเท่านั้นแต่ไม่ได้ทำร้ายพวกมันบางครั้งนางยังขอให้หวังหลินช่วยสัตว์ที่บาดเจ็บอยู่บ่อยครั้ง เมื่อไหร่ที่ตัวหวังหลินมองโจหลีหัวใจเขาก็เจ็บปวดเพื่อให้นางอยู่ข้างเขาตัวเขาจึงนำช่วงเวลาที่นางต้องเล่นกับเด็กคนอื่นออกไปจนทำให้นางต้องเล่นกับเหล่าสัตว์ป่าแทน เขาเห็นแก่ตัวไปหรือไม่ ทว่าความคิดพวกนี้เกิดขึ้นชั่วครู่ก่อนจะทิ้งมัน เขาไม่ใช่คนเสียสละและเขาไม่รู้สึกสบายใจหากทิ้งโจหลีไว้กับคนอื่น การมีนางอยู่ข้างๆทำให้รู้สึกดีกว่าหลีเอ๋อ ลุงเพียงแค่ออกไปไม่กี่วันเมื่อกลับมาลุงจะจับพยัคฆ์ที่ตัวใหญ่กว่ามาให้ โจหลียังเป็นเด็กนางจึงหยุดโกรธทันทีหลังจากได้ยิน ใหญ่แค่ไหนใหญ่มากกว่าเจ้าขาวน้อยอีกหรือ ใหญ่มากกว่าเจ้าขาวน้อยแน่นอน โจหลีก็คิดชั่วครู่ก็ได้แต่ท่านต้องกลับมาเร็วๆนะ วังหลินก็ลูบหัวนางข้าจะรีบกลับมาลีเอ๋อน้อยต้องเป็นเด็กดีตอนที่ข้าไม่อยู่ที่นี่เจ้าไม่สามารถไปได้ไกลกว่า50 ลี้เข้าใจไหมนางก็พูดว่าอย่าลืมพยัคฆ์ตัวใหญ่ของข้านะ หลังจากนั้นวังหลินยิ้มและมองไปยังเทียนหยานและเริ่มคิดไม่ใช่ว่าเขาไม่เชื่อใจเทียนหยานวังหลินเข้าใจเทียนหยานเป็นอย่างดีตลอดเวลาที่เทียนหยานติดตามเขาทว่าโจหลีสำคัญกับเขามากดังนั้นการเชื่อใจจึงไม่พอเขาก็เลยทิ้งคางคกสายฟ้าไว้ที่นี่มีเจ้าคางคกอยู่ มันสามารถหยุดเทียนหยานหากมีสิ่งใดผิดปกติ ความจริงวังหลินเพียงระมัดระวัง หลายปีที่ผ่านมาเทียนหยานได้ล้มเลิกทุกสิ่งทุกอย่างและเหลือไว้เพียงแค่ความหวังในการบรรลุขั้นตัดวิญญาณ ตอนที่วังหลินยื่นความหวังให้กับเขา วังหลินกลายเป็นผู้กอบกู้ไปแล้ว นอกจากนั้นเขาเฝ้ามองโจหลีเติบโตจากเด็กทารกและติดนางเสียแล้ว แม้วังหลินจะไม่เอ่ยขอเขาจะรับรองความปลอดภัยของนางเองรวมถึงหลีมู่หวานได้สร้างโอสถช่วยเขาไว้มากมายวังหลินก็บอกให้เจ้าคางคกสายฟ้าปกป้องโจหลีมันก็พองลมเพื่อเป็นการตอบรับ วังหลินเชื่อมั่นเจ้าคางคกสายฟ้ามากบางครั้งชีวิตก็เป็นเช่นนี้พวกสัตว์เชื่อถือได้มากกว่าคน เหนือทั้งหมดทั้งปวงตัวเขายังมีฟางเส้นสุดท้ายของการป้องกันซึ่งก็คือร่างหลักของเขา เมื่อร่างหลักอยู่ที่นี่อันตรายทั้งหมดจะถูกแก้ไข นี่ก็คือเหตุผลจริงๆที่เขารู้สึกว่าการทิ้งโจหลีไว้จะปลอดภัยอย่างไรก็ตามเขาไม่ต้องการให้ร่างหลักปรากฏตัวขึ้น ถ้าไม่จำเป็นจริงๆ เพราะมันคือไพ่ตายของเขาซ่อนมันไว้ดีกว่าอย่าให้คนอื่นเห็น หลังตรวจสอบปัญหาทั้งหมด ตัวเขาเดินออกจากหุบเขาเขาไม่รู้อนาคตที่เขาจะเจอว่าจะดีหรือจะร้าย ทว่าด้วยประสบการณ์500 ปีจิตใจเขาจึงตั้งมั่น เขาไม่เอียนเองได้ง่ายๆและเดินเข้าสู่เส้นทางของเซียนตลอดไป โจหลีก็เงยหน้าขึ้นแล้วมองหวังหลิน นางคว้าขนของเจ้าขาวน้อยเจ้าขาวน้อยฉลาดมาก และเริ่มวิ่งไล่หวังหลิน หวังหลินเองหันกลับมาโจหลีก็กระโดดออกจากเจ้าขาวท่านลุงก้มลงเจ้าจะเตือนให้ลุงไม่ลืมพยัคฆ์ตัวใหญ่หรือโจหลีก็ส่ายหน้าและจูบหน้าผากหวังหลินท่านลุงต้องรีบกลับมานะรีเออคิดถึงท่านมาก วังหลินก็มองอีกฝ่ายลุงจะกลับมาให้เร็วที่สุดสิ้นคำพูดนั้นเขายืนขึ้นและเดินออกไปจากหุบเขาตอนนี้ท่านลุงไปแล้วจะไม่มีใครเล่นกับข้าอีกเจ้าขาวน้อยเจ้าต้องเล่นกับข้าทุกวันเข้าใจไหม ร่างเจ้าขาวน้อยก็สั่นและลอบกลด่ามันคำรามในใจ สายตาโจหลีนั้นก็ค่อยๆเนี่ยเต็มไปด้วยน้ำตา7 ปีที่ผ่านมานางไม่เคยแยกจากหวังหลินทั้งสองจึงพัฒนาความสัมพันธ์กันอย่างเหนียวแน่นจนเกิดความอบอุ่นความรู้สึกที่ติดนี้ นางไม่ต้องการสูญเสียไป มีความบังเอิญที่เกิดขึ้นมากมายในโลกนี้ตำแหน่งที่โจหลียืนอยู่เป็นตำแหน่งที่หยดน้ำตาของหลีมู่หวานตกลงไปเช่นกัน หยดน้ำตาเมื่อตอนนั้นอาจสร้างความเศร้าและความทุกข์ แต่ตอนนี้หยดน้ำตาได้นำพาพื้นที่แห่งความรักและความห่วงใยมาด้วย ตัวนางเอ่ยว่าเจ้าขาว ยื่นมือขึ้นมา มันก็คำรามอย่างเศร้าใจ1 เดือนก่อนการต่อสู้ของหวังหลินและผีเสื้อสีชาติมีเหตุการณ์ใหญ่เกิดขึ้นในสำนักมารยักษ์ หนึ่งในเราบรรพชนได้ดูดซับหยกสวรรค์ที่ชีมู่นำกลับมาได้เพียงพอและบรรลุขั้นแปลงวิญญาณกลายเป็นสมาชิกขั้นแปลงวิญญาณคนแรกของสำนักมารยักษ์นี่คือเครื่องหมายอันยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์ของสำนักมารยักษ์ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปพวกเขาไม่เป็นแคว้นระดับ4อีกต่อไปพวกเขาจะกลายเป็นแคว้นระดับ5ซูซาคุให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากหนึ่งในเซียนเทวะของซูซาคุจึงมาพบบรรพชนขั้นแปลงวิญญาณผู้นั้นของสำนักมารยักษ์เป็นการส่วนตัว ความจริงมีข่าวลืออยู่หนาหูว่าสำนักมารยักษ์มีเซียนขั้นแปลงวิญญาณอยู่คนหนึ่ง แต่ไม่มีใครยืนยันได้ถึงเช่นนั้นมีโอกาสสูงมากพระชีหูผู้เป็นปรมาจารย์น้อยจากสำนักมารยักษ์ได้นำหยกสวรรค์กลับมาจำนวนมาก เมื่อบรรพชนไปถึงระดับขั้นแปลงวิญญาณเพื่อยืนยันสิทธิ์ในการเป็นแคว้นระดับ5ข่าวลือจึงถูกยืนยัน เผ่ามารยักษ์ไม่ใช่ชนเผ่าดั้งเดิมของซูซาคุพวกเขาย้ายถิ่นฐานมาที่นี่ ชีหูสามารถสู้รบกับเซียนขั้นตัดวิญญาณระดับปลายได้เพียงแค่เขาอยู่ระดับกลางจึงชัดว่าพวกเขาแข็งแกร่งแค่ไหน มหาอำนาจแห่งสำนักมารยักษ์ได้ถือกำเนิดโดยธรรมชาติเมื่อพวกเขาบรรลุขั้นแปลงวิญญาณความจริงการที่เซียนขั้นเทวะจากซูซาคุเข้ามาเป็นการส่วนตัวก็บอกแล้วว่าระดับแคว้นพวกเขาจะแข็งแกร่งมากขึ้นแค่ไหน กล่าวได้ว่าตามปกติซูซาคุเพียงแค่ส่งเซียนขั้นแปลงวิญญาณระดับปลายมาจัดการเรื่องเหล่านี้ การเลื่อนขั้นของสำนักมารยักษ์เหมือนกับหยดหมึกลงไปในน้ำครั้งแรกไม่มีการเปลี่ยนแปลง แต่มันจะเริ่มกระจายออกไปทุกที่ทั้งหมดนี้ไม่มีสิ่งใดเกี่ยวกับวังหลินเขาเดินออกจากหุบเขาและเข้าสู่ค่ายกล พร้อมกับเฟิ่งอยู่ชานและพวกของเขาก่อนเขาจะหายตัวไปวังหลินกลับไปมองยังหุบเขาแคว้นซูซาคุตั้งอยู่บนทวีปที่ใหญ่ที่สุดบนดาวเคราะห์ซูซาคุมันมีชื่อว่าทวีปซูซาคุมีเพียงแค่4แคว้นเท่านั้นบนทวีปแห่งนี้อีก3แคว้นเป็นระดับ5ทั้งหมด และพวกเขาเป็นแคว้นระดับ5ที่แข็งแกร่งสุด3แคว้นที่ว่าคือแคว้นชิงหลงมังกรเขียวเฉียนหวนและพีรู ในใจกลางทวีปกินพื้นที่ถึง2ใน3ส่วนเป็นตำแหน่งที่ตั้งของแคว้นซูซาคุแม้กระทั่งคนธรรมดาของซูซาคุยังมีระดับสูงกว่าคนทั่วไปเพราะพวกเขาคือผู้คนของซูซาคุ มีทั้งหมด3สำนักในแคว้นซูซาคุนั่นคือสำนักหยกสวรรค์สำนักวิญญาณปัตภีและสำนักเส้นทางอมตะ แต่ละสำนักมีเซียนขั้นเทวะ1คน รวมกับเซียนขั้นเทวะระดับปลายที่ภูเขาซูซาคุ ถือครองฉายาแห่งซูซาคุ พวกเขาจึงเป็นกำลังหลักในดาวเคราะห์ดวงนี้ มีตระกูลเซียนนับไม่ถ้วนภายใต้ทั้งสามสำนัก พวกเขาอาศัยสำนักทั้งสามเพื่อสนับสนุน และกลายเป็นเครือข่ายส่งศิษย์สำนักมากมายเข้าสู่ทั้งสามสำนักลำแสงหนึ่งก็พันเนี่ยรนจากท้องฟ้าเข้าสู่แท่นบูชาในซูซาคุทำให้เกิดขึ้นพลังปราณ ผีเสื้อสีชาดนั่งอยู่บนดอกบัวบนหลังเขาสำนักหยกสวรรค์ นางก็ลืมตาขึ้นมองไปยังลำแสงนั้น แววตานางค่อยๆเยือกเย็นเขามาแล้ววังหลินค่อยๆปรากฏตัวบนแท่นบูชาเฟิงอยู่ชานก็ปรากฏตัวเฟิงอยู่ชานโล่งอกมาก เมื่อเซิงหลิวมาถึงเขาต้องไปรายงานกับภูเขาซูซาคุ มีคนหนึ่งอยู่บนแท่นบูชานอกจากวังหลินและเฟิงอยู่ชานคนผู้นี้ใส่ชุดสีม่วงมีรูปผีเสื้อบนดอกลิลลี่ นางสวมผ้าคลุมหน้าและโปร่งใสราวกับเวทสายตามองผู้คนให้ความรู้สึกแห่งความสง่า นางยืนอยู่ตรงนี้พร้อมกับมองหวังหลิน หลังจากเฟิงอยู่ชานเห็นนางเขาได้เอ่ยว่าขอทักทายศิษย์พี่สามนางพยักหน้าเบาๆอย่างน่ารักหรือคนผู้นี้คือสหายเซียนเซิ่งหลิว หวังหลินก็มองนางเขาไม่ถูกผลกระทบของความงามนางแม้แต่น้อย ข้าเซิ่งหลิว สหายเซียนเซิ่งสาวน้อยคนนี้เป็นศิษย์ของสำนักเส้นทางอมตะ แซ่ขาวและชื่อข้าคือหิมะ นางเป็นคนผิวขาวน่ารักอาจารย์สั่งให้ข้ารอท่านที่นี่และพาท่านไปหาเขา ใบหน้าวังหลินสงบสำนักเส้นทางสวรรค์หรือ ภูเขาซูซาคุกำหนดวันประลองระหว่างสหายเซิ่งและผีเสื้อสีชาติแล้ว ซึ่งจะใช้เวลาอีกครึ่งเดือนในตอนนั้นผู้ส่งสารแห่งแคว้นเซียนอื่นๆจะเข้ามาและเฝ้าดูจนกว่าจะถึงตอนนั้นสำนักเส้นทางสวรรค์ของข้าจะดูแลที่พักให้สหายเซียน วังหลินก็เริ่มคิดและตามไป หิมะขาวยิ้มและกระโดดออกจากแท่นบูชา ก่อนจะมีลำแสงสีขาวปกคลุมมันเป็นกระเรียนขาวบริสุทธิ์หลังวังหลิน นั่งบนกระเรียนนั้นมันก็ร้องและเหินออกไปเฟิงอยู่ชานมองกระเรียนขาวด้วยความอิจฉา ก่อนกระโดดออกจากแท่นบูชาและไปยังภูเขาซูซาคุหิมะขาวเนี่ยมองวังหลินหลายปีผ่านมาชื่อของเซิ่งหลิวกว้างขวางมาก หลังจากวังหลินมาจึงอดไม่ได้จะผิดหวังนางมั่นใจว่าเซิ่งหลิวต้องเป็นคนมีพรสวรรค์ไร้ที่ติแต่มองเขาตอนนี้กลับดูธรรมดา หลังจากหยุดพักเนี่ยการเดินทางเป็นเวลานานหิมะขาวเลยเอ่ยว่าสหายเซียนเซิ่งท่านมีวิธีการต่อสู้กับผีเสื้อสีชาติอย่างไร วังหลินเลยบอกว่าไม่มีเลย หิมะขาวก็ตกใจสหายเซิ่งไม่ต้องถ่อมตัววังหลินไม่ได้สนใจนางและมองสิ่งที่อยู่เบื้องล่างเขาจดจำสภาพพื้นที่หยกแผนที่ที่เขามีเพียงอธิบายรายละเอียดของแคว้นซูซาคุไว้อย่างคลุมเครือ แม้ตัวเขาจะรอบคิดว่าซูซาคุพยายามรับเขาให้เป็นศิษย์หลักเขาก็ยังคงระมัดระวังอยู่ดี ตัวเขาคิดและถามว่าสหายเซียนหิมะขาวมีสำนักอะไรอยู่ในซูซาคุบ้างน้ำเสียงหิมะขาวมีเสน่ห์มากนางอธิบายให้หวังหลินฟัง ศิษย์น้องผีเสื้อสีชาติเป็นศิษย์ของสำนักหยกสวรรค์ สิ้นคำพูดนางก็มองเซิ่งหนิวสิ่งที่นางได้ยินจากอาจารย์ของนางดูเหมือนว่าหลังจากการประลองภูเขาซูซาคุต้องการคนผู้นี้ให้เข้าร่วมสำนักของนางด้วย สายตาวังรินก็เยือกเย็นแล้วไม่ได้เอ่ยอะไร ความเร็วของกระเรียนขาวไม่ได้เร็วมากแต่การขับขี่รื่นไหล ขณะที่มันผ่านภูเขาไปหลายลูกวังรินก็จดจำทั้งหมด ซูซาคุนั้นเต็มไปด้วยพลังปราณเป็นอีกมุมหนึ่งที่แคว้นอื่นไม่อาจเทียบได้ระหว่างทางตัวก็ผ่านสายแร่วิญญาณมาถึง10 เส้น เพราะมีสายแร่วิญญาณเหล่านี้จึงมีพลังปราณจำนวนมาก ขณะเหาะเหินสายตาวังรินก็เปลี่ยนไปทิศทางนั้นมีภูเขาหนึ่งตั้งอยู่ก้อนเมฆดูเหมือนภูเขาสวรรค์กระเรียนขาวไม่ได้บินผ่านภูเขาตรงๆแต่กลับอ้อม แม้ท่าทีวังรินจะสงบแต่จิตใจตื่นตะลึงหิมะขาวบอกว่านั่นเป็นตำแหน่งที่สำนักหยกสวรรค์ตั้งอยู่แต่เพราะค่ายกล ก็เลยทำให้ไม่เห็นอะไรอยู่ในนั้นขณะนี้เองร่างสีแดงเนี่ยลดตัวลงจากภูเขาเลยยืนอยู่บนก้อนเมฆ ร่างนั้นมองออกไปข้างนอก สายตาหวังหลินเย็นชาขนาดจับจ้องร่างสีแดง ร่างสีแดงหายไปอย่างเชื่องช้าพร้อมกับกระเรียงขาวลอยขึ้น ผีเสื้อสีชาตินั้นยืนอยู่นอกสำนักหยกสวรรค์มองหวังหลินที่หายตัวไป สายตาของนางเย็นชามาก สายลมค่อยๆพัดเข้ามาจริงๆด้วยผีเสื้อสีชาตินั้น หันกลับมาและหายตัวไปในสำนักหยกสวรรค์ หวังหลินยืนอยู่บนกระเหลี่ยงและมองหิมะขาวสตรีคนนี้จงใจเลือกเส้นทางนี้นางต้องมีแผนของนางแน่ หลังจากนั้นไม่นานกระเรียนขาวก็ลอยขึ้นไปยังภูเขาลูกหนึ่งที่ดูราวกับมังกร กระเรียนขาวบินผ่านชั้นเมฆและเข้าไปยังภูเขา วังหลินก้าวลงมาจากกระเรียนหลังจากมาถึงหิมะขาวกระซิบว่าสหายเซิงที่นี่ไม่ใช่สำนักเส้นทางอมตะแต่เป็นถ้ำส่วนตัวของอาจารย์ข้าตอนนี้อาจารย์กำลังบ่มเพาะให้เลือกที่พักไหนก็ได้3 แถวทางเหนือ อาจารย์จะมาพบท่านเองเมื่อฝึกฝนเสร็จแล้วสิ้นคำพูดนางก็คำนับทีหนึ่งและหายตัวไป วังหลินเข้าใจว่าเขาไม่สามารถกระจายสัมผัสวิญญาณออกไปภายในซูซาคุโดยไม่ระมัดระวังไม่เช่นนั้นคงพบปัญหาใหญ่ ตัวเขาทำตามคำพูดของหิมะขาวเดินไปยังสิ่งก่อสร้างทางเหนือ ระหว่างทางเขาพบคนใช้หลายคนทั้งหมดตามีสีหน้ามึนงงพวกเขารีบผ่านไปไม่มีใครกล้ามองหวังหลินหลังจากนั้นไม่นานหวังหลินมาถึงปลายสุดของทิศเหนือ และเห็นบ้านเนี่ยฟุ่มเฟือยอยู่3 แถว หวังหลินก็เลือกหนึ่งในนั้นทั้งหลังมีทุกสิ่งทุกอย่างเตรียมพร้อมไว้แล้ว ตัวเขานั่งลงในห้องและเริ่มคุ้นคิด ตั้งแต่เขามาสู่ซาคุ ตัวเขาสัมผัสอันตรายได้แม้มันจะเบาบางแต่ก็ยังมีตัวตนตัวเขาเข้าใจได้ว่าด้วยเพียงแค่ระดับฝึกฝนของเขา มีหลายคนในซูซาคุสามารถสังหารเขาได้ เช่นเสียงขั้นแปลงวิญญาณก็สามารถสังหารได้แล้ว ท่าทีของซูซาคุที่มีต่อเขาคือคนแปลกหน้ามันประหลาดนัก ที่จะมีใครส่งคนรับเขาดูเหมือนอาจารย์ของหิมะเขาจะเข้ามาทักทายเขาในไม่ช้า หลังจากนั้นชั่วครู่วังรินก็หลับตาและบ่มเพาะ ยานพบค่ำห้องมืดสลัวเพราะไม่มีแสงไฟ เวลาผ่านไปจนมืดมิด ในความมืดวังรินสัมผัสความรู้สึกแห่งความโดดเดี่ยว เขามองไปรอบๆบ้านสำนักต่างที่และในแคว้นต่างแดน เขารู้สึกแปลกๆวังรินก็ถอนหายใจและกำลังจุดเทียนทว่าเขาก็หันกลับมามองประตู พร้อมเสียงเคาะประตู โอเคเจอกันหน้าคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ